ทามัดไว้อย่างนี้นะครับทุกคนโอเคคือแบบท้ายแบบมันแดงๆเลยนะ ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยผมลงอยู่ที่ไหนครับเพื่อนๆโอ้ย มา สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมผมก็ได้แบบติดแบบในแม่น้ำนะครับผมในป่าลึกค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาหาอาหารนะครับผมมาหาอาหารสุดพิสดารนะครับผมวันนี้โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูหน้ากากหมูพิสดารนะครับผมนี่นี่ทุกคนหน้ากากหมูนะครับผมนี่ตอนนี้นะครับผมหมูมันก็กำลังหายใจนะครับผม นี่โอเคเดี๋ยวเราจะเอาหน้ากาก <laughs> อะไรครับ
ว้า
โอเคทุกคนนี่แหละมาวันนี้นะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำหน้ากากหมูหันนะครับผม
ครับ
มาติดมาครับผม
ดีแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
โอเคทุกคนนี่แหละนี่หน้ากากหมูค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะผมว้าวคุณลำไยเคยกินหน้ากากหมูแบบแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ไหมครับ
ยังครับ
ปกติเคยกินแต่แผ่นอะไรครับ
ไม่ไม่เคยกินแพ้อะไรเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปทำหน้ากากหมูแผ่นหั่นกันดีกว่าครับผมไป
ไปโย
มาโอเคนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราแบบจะทำแบบ ไม้เสียบแผ่นหน้ากากหมูนะครับผมนี่สองอันเดี๋ยวเราจะเสียบตรงหน้ากากหมูมันเลยนะครับผม นี่
กินมิเลยทั้งหมดละ
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมคือเมื่อสักครู่นะครับผมเราต้องแบบหาที่ใหม่นะครับผมที่แบบไม่ไม่ใช่ริมแม่น้ำเมื่อกี้แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้คือเราก็ได้แบบทำหมูอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเสียบมุงเสียบไม้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะมาทาด้วยซอสหมักนุ่มอะไรผสมพริกอเมริกาอะไรนี่เลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูหั่นหน้ากากหมูด้วยนี่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวขอเทลงมาในมือเลยครับผม
ほどにも効かんわい。
เฮ้ยอย่า
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาทำต่อกันนะครับผม อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็แบบ จะแบบทามัดไว้อย่างนี้นะครับทุกคนโอเคคือแบบทาให้แบบมันแดงๆเลยนะแค่นี้ก็คือแบบมันจะแบบหอมละมุนละมุมนะครับผม นี่โอเคขอบีบมาเยอะๆเลยนะครับทุกคน <laughs> งั้นประมาณนี้ก่อน โอเคนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมนี่มาดูครับผม
นี่
หน้ากากหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ประมาณนี้นะผม
ลองใส่ลองใส่ลูกพี่ลองใส่
มาโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบจะลองแบบเอามาวางไว้ดูเลยนะครับผม ต้องลองใส่แล้วครับ
คุณอาโล ใส่
มาเดี๋ยวเรามาย่างไฟเบาๆกันครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมหมูของเราก็แบบใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราแบบมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกโตกันดีกว่านะครับผมนี่พริกแบบเม็ดโตเลยนะครับทุกคน นี่โอเคพร้อมไหมครับคุณตม
พอครับผม
มาเดี๋ยวเรามาตำกันเลยเดี๋ยวก่อนสิครับผมเดี๋ยวตำก่อนครับผมตำพริกก่อน
มา โอ้ my god ไม่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อด้วยกระเทียมขาวนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบใส่ผงชูรสลงมาพอประมาณ แล้วก็ใส่เกลือลงมานะครับทุกคน อือใส่เกลือลงมาพอประมาณเหมือนกันครับแล้วก็น้ำตาลนะครับทุกคนคือสำหรับซีฟู้ดนะครับผมน้ำตาลค่อนข้างที่จะต้องใช้กันนะครับผมเทลงมาครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนมะนาวครับผมสำหรับซีฟู้ดครับผมนี่บีบลงมาครับผม บีบน้ำมะนาวลงมาในน้ำจิ้มเยอะๆเลยครับผม ว้าว นี่ทุกคน บีบมะนาวลงมาเยอะเท่าที่จะเยอะได้นะครับผมคือน้ำมะนาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมเราต้องลองชิมด้วยว่ามันเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบราดน้ำจิ้มลงมาในขวด โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้พอดีเบ็ดเลยครับทุกคน นี่นะ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเอามากินกับหน้าหมูเลยนะครับผมมา มานี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมหน้าหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบมาดึงไม้ออกกันครับผมมา
ครับผม
ดึงข้างล่างเลยครับคนละข้างเอ้ยอย่ากระเทยหน่อยสิเลย ว้าวทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆผมนี่นะอือหือดูดูดู
ไอ้จี้หมอ
ว้าวนี่นะทุกคนอือคือแบบน่าจะ
ไหนลองคอสิดูมันกรอบหรือเปล่า
กรอบ ดูดูดูทุกคน เอาโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะผม โอ้
โอ้โอ้โหกรอบกรอบ
โคตรกรอบเลยครับ
นี่
มาเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมโอ
โอ้
้ โคตรไหม้เลยครับ มันเล็งถามหากันแน่นอนครับ
ไม่เป็นไรมันเลง
มา
มันจะได้สู้กับโควิด
มาขอน้ำจิ้มหน่อยครับคุณตม
นาจีครับกูต้องมาละชีกันนะลูกพี่มันเปลี่ยวะวะอ่ะ
ครับ
Tidak, kuna lihat.
อ่าหลัชิเหรอ
หล่อที่เด
มาโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปิดสักราชให้นะครับอันนี้นะครับทุกคนคืออันนี้เรากินแบบในป่าในเขาเราก็ต้องไว้สักส่วนหนึ่งนะครับผม
ลูกพี่ เจ้าที่บอกว่ามึงให้กูนี่เดียวอย่างงี้มึงไม่ต้องให้ดีกว่า
มาโอเคนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลองมาดูเข้ามาดูใกล้ๆครับผมส่วนนี้นะส่วนมันมันส่วนนี้นะครับผม อือหือนี่นี่ผมแบบที่ชอบกินหนังหมูนะครับผมอันนี้มันหมูเดี๋ยวให้คุณจิรายุลองดูครับ
ได้เลยครับ ผมจะได้อ้วน
อ่า อือ
ๆเลยนะเพื่อนลูกเ
อือโอ้โหโอ้โห ขอเยอะดิ มา นี่นะครับทุกคนคือเราจะมาดูหน้าหมูหั่นนะครับผมนี่เดี๋ยวก็ลองจิ้ม ลองชิมให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับผมนี่นะทุกคน มาเดี๋ยวขอลองกินเลย
มาดิ
ครับ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอแบบมาดูส่วนหูหมูก่อนนะครับ
โอ้ย
อ่า คือส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่กรอบนะครับทุกคนมาคุณจิรายุอันนี้ให้
ขอบคุณครับไว้ผมถือให้ลูกพี่ไม่เป็นไรจิ้มเลย
โอเคทุกคนอันนี้ก็คือส่วนหูมันนะครับผมนี่นะทุกคน อือ คือแบบไม่ได้กินแบบนี้มันนานแล้วนะครับทุกคนดูตอนที่แบบน้ำจิ้มมันหยดนะแต่แบบอันนี้มันดำๆมันเร่งทำหานิดหน่อย นี่นะทุกคน
ขอบคุณนี่หลายนิดเลยครับ
โอเคทุกคนนี่นะทุกคน
ไม่เกลีย
ดูดูดู อืม อืมนะคุณจิรายุมาถือให้
ไม่เป็นไรลูกพี่เดี๋ยวผมถือ
นะ นะนะนะอืม อืม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ กูลิเวต
เออกู
นายคนนั้นเรียกผมอืม
ดูตั้งนานแล้ว
อืม อืม เป็นยังไงบ้างครับ ค่อยๆกินครับผมรู้ครับอร่อยไหนถือให้ก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวลอง
อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะ
เดี๋ยวใช่
ทุกคน <laughs> ขอบอก
โอเค
อันนั้นที่ไหน
โอเคทุกคนนี่นะอันนี้ส่วนหมูกมันโอเคเดี๋ยวขอตัด นี่นะทุกคนอันนี้คือส่วนจมูกของหน้าหมูนะครับผมนี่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 โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้แบบคุณนเรศนะครับผมกินส่วนจมูกหน้าหมูกันนะครับผมมาลองกินให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยครับ อือหือ นายนายนะครับผม นะครับผม อือหือ อร่อยแบบยังไงครับ เป็นยังไงบ้างครับหน้าหมู
สุดยอด
สุดยอด มามาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้คือแบบก็แบบกินกันโคตรอร่อยจัดเลยนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะผมถ้าเกิดใครอยากให้เรากินอะไรหรือเข้าไปเอาชีวิตรอดในป่าช่วงแบบหน้าฝนปลายฝนอย่างนี้นะครับผมก็ไลค์แชร์คอมเมนต์บอกกันไว้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม นะคุณหมอ
ครับผม Oh my god ดูนี่สิ